สวัสดีครับวันนี้น้องออโต้จะมารีวิวของเล่นฮิปโปงับนิ้วมือกันครับ วันนี้น้องออโต้จะมารีวิวของเล่นใหม่ครับ
ครับ
เป็นฮิปโป
กำมาตั้งจิ้มมาตี้จิ้ม
ฮิปโป
จิ้มมาก็บา
เนี่ย ฮิปโปอ้าปากแล้วก็ให้เรากดกดกด
โอ้ ไม่แม่ โอ้แม่
ฟันของฮิปโปแต่ละซี่ว่าซี่ไหนจะ
บัดบัดกับ
งับมือของเรา
บัด
นะคะนั่งลงออโต้นั่งลงออโต้นั่งลงลูก ออโต้นั่งลง ออโต้เปิดเปิด
บัด
เปิดเนี่ยออโต้ก็จะทำการเปิดออกมา
โอ้
นี่ไงก็จะมีฮิปโปอยู่ในนี้
ย
ฮิปโปสีอะไรลูกเอาแกะแม่คุณแม่ช่วย นี่ค่ะ ก็เอาออกมาจากกล่องแล้วใช่ไหมคะก็กดตรงหูมันนี่ค่ะลงไป ง้างปากฮิปโป
โอ้โห
มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะปากมันก็จะง้างแล้ว เราก็สามารถ วิธีการเล่นก็คือว่าง้างปากมันขึ้นแล้วก็กดตามซี่ฟันของมันค่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ยัง <laughs> เอาเล่นใหม่เล่นใหม่ลองใหม่ดูอีกรอบหนึ่งสิอ้าวน้องออโต้ก็จะมาเอาปากมันขึ้นก่อนงับ
โอ้ย
เอางับแล้ว ตอนแรกงับเลยงับมือออโต้เลย น้องออโต้เขางับปากออก เขากดไล่กด อ้าว สีฟ้าลดลงลดลงลดลงเอาออโต้ ออโต้มันงับมือหนูแล้วหนูไม่ยอมให้มันงับ <laughs> จะกดหูมันลงก็ได้นะคะหรือว่าง้างปากมันออกก็ได้ มาดูน้องออโต้เขาเล่น น้องออโต้อย่าขี้โกง
โอ้ย
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องออโต้ด้วยนะครับขอบคุณครับ